Kick.
ฝรั่งก็มีทั้งคนดีคนเลวค่ะ คนไทยก็มีทั้งคนดีคนเลวเหมือนกัน ฝรั่งที่เขา support ดีๆเจ๋งๆก็มีเหมือนกันค่ะ สายปงสายเปย์ก็มีเยอะ สายหื่นสายกามก็เยอะเหมือนกัน เพราะฉะนั้นมันแล้วแต่คนว่าเราจะไปเจอใครนะคะ คุณจะเจอใครไม่เจอใครเลือกเองค่ะ เลือกอยู่ที่ตัวเรา คัดสรรปันส่วนดีๆนะ สวัสดีค่ะ มาแล้วค่ะ วันนี้มาด้วยเรื่อง ราวในเรื่องดีบ้างนะคะ จากที่เราเคยพูด EP ถึง EP 14 นะคะ เป็น EP เกี่ยวกับเรื่องของความ ไม่ดีเอาง่ายๆ <laughs> จะว่าไม่ดีก็ไม่ใช่นะ ในเรื่องที่บางอย่างที่มันเรื่องที่แบบทั้งดีทั้งไม่ดีเนาะ EP นี้ EP 15 ค่ะ เป็น EP ที่แบบว่าอยากจะบอกถึงความดีบ้าง อยากจะบอกถึงว่าจริงๆอ่ะคนเรามันก็มีทั้งดีทั้งไม่ดีอะนะคะ ในมุมของดีวันนี้นะคะ ก็คือ ก่อนจะพูดขอขอบคุณค่ะคุณพี่ที่ส่งเรื่องมาให้คุณน้องนะคะ ได้พูดวันนี้ได้พูดได้ฟังนะคะ ถ้าสิ่งไหนที่หนิง ไม่พูดไปแสดงว่านะคะเขาไม่ให้พูดเด้อค่ะเด้อก็เลยต้องพูดประมาณนี้นะคะ อาจจะไม่ได้บอกชื่อหมู่บ้าน อาจจะไม่ได้บอกชื่ออะไรก็แล้วแต่นะคะ แต่จะพูดเป็นกลางๆไปเนาะอ่ะ วันนี้นะคะคุณพี่ คนที่หนิงเป็นโค้ชให้นะคะ เมื่อปีที่แล้วนะคะ แล้วก็ได้ย้ายมาอยู่กับสามีนะคะ ที่ต่างประเทศเนาะแล้วทีนี้นะคะ ช่วงโควิดค่ะ ช่วงโควิดเป็นช่วงที่ทุกคนจะว่าทุกคนก็ไม่ได้เกือบจะทุกคนนะคะ ก็จะมีผลกระทบกันเกือบส่วนมากนะคะ หลายคนก็จะตกงานใช่ไหมคะ ซึ่งสามีคุณพี่เนี่ยก็ ตกงานค่ะ ตกงานข่าวดีเหรอมึงไม่นะไม่ใช่ข่าวดีแต่มันก็มีตรงดีต่อไปนะคะ ก็หลังจากที่แกตกงานนะคะ แกก็วางแผนกันทั้งสองคนว่า เอ้ย การที่เรานะคะจะอยู่ที่นี่เนี่ยที่อยู่ต่างประเทศเนี่ย ค่าครองชีพมันสูงนะคะที่คุณพี่บอกค่าครองชีพมันสูงทีนี้เราควรจะย้ายอยู่ที่เมืองไทยได้แล้ว จากที่ plan ว่าจะกลับอีกประมาณ2-3 ปีนะคะ ก็ไม่ไหวแล้วรอไม่ได้ก็เลยต้องกลับก่อนนะคะขึ้นกลับก่อน ทีนี้ด้วยการที่คุณพี่เขามีแค่ green card นะคะ green card 2 ปียังไม่ได้ถึงเพิ่งมาอยู่แค่ปีเดียวนะคะได้ green card แค่2 ปีเท่านั้นเองคุณพี่ต้องนะคะ ต้องกลับเข้ามาอยู่อเมริกาบ้างนะคะคุณพี่ก็เลยนะคะช่วงนี้ก็เลยกลับ ไปบ้านนะคะกลับไปบ้านกลับไปเมืองไทยนะคะเพื่อที่จะไปสร้างบ้าน ไว้เตรียมรอสามีนะคะก็คุณพี่สามารถเดินทางไปเดินทางกลับไทยได้เนาะก็เลยนะคะ ช่วงนี้คุณพี่ก็เลยบอกว่าคุณพี่ก็เลยเดินออก ไปอยู่ไทยนะคะอยู่ไทยได้3เดือนแล้วไปเตรียมตัวที่จะนะคะหาช่างหาแปลนบ้านนะคะเพื่อที่จะไปทำบ้านสร้างบ้าน เงินเอามาจากไหนล่ะก็คือจากสามีนั่นแหละค่ะเป็นคนส่งเงินมาให้เพื่อไปทำบ้านเพื่อวางแผนใช้ในอนาคตด้วยกันนะคะซึ่งอันนี้คือข้อดีของสามีฝรั่งนะคะที่เขาบางทีถ้าเขาพร้อมที่จะ support เรานะคะมันจะทำให้เราเนี่ยมีความสุขนะคะคุณพี่ก็บอกว่าบ้านที่เราอยู่เนี่ยที่กำลังทำเนี่ยวางไว้ก็คือไม่ใหญ่ไม่โตนะคะก็เอาพอกลางๆเนาะคุณหนิงอะไรอย่างเงี้ยก็จริงค่ะก็คือเอานกน้อยทำรังแต่พอตัวนะดีที่สุดแล้วค่ะอย่าใหญ่เกินไปขี้เกียจถูเนาะมันเหนื่อยนะคะแทนที่จะอยู่สบายก็ นะคะ ต้องมานั่งถูบ้านหลังใหญ่ๆก็ไม่ไหวเนาะเอาพอประมาณเนาะเอาพอประมาณก็หนิงก็บอกว่าก็แล้วแต่คุณพี่ละค่ะแล้วก็แกก็เลยส่งแผนบ้านที่แกทำเนี่ยนะคะเอาไปให้สามีสามีก็บอกว่าโอเคเห็นดีเห็นงามแล้วก็ส่งเงินมาให้นะคะเพื่อที่จะเอามาทำบ้านนะคะในมุมของฝรั่งที่เขาพูดก็คือว่า เขาอยากจะเรื่องนี้อยากจะบอกให้รู้ว่าฝรั่งที่เขาแบบว่าจริงใจนะคะที่เขารักเราจริงๆเนี่ยก็มีนะคะแล้วฝรั่งที่เป็นคนที่ support เนี่ย ก็มีค่ะจะบอกว่าสายเปย์ก็ไม่ใช่แต่คือเขา support มากกว่านะคะ support นะคะคุณพี่ก็ แผนการของเขาคือว่าเขาจะ หลังจากที่ทำอะไรมาสักพักหนึ่งแล้วนะคะ ประมาณ 3-4 เดือนเนี่ยคุณพี่ก็จะกลับมาอยู่อเมริกาแล้วนะคะเพื่อที่จะมายื่นวีซ่าขอวีซ่าต่อวีขออภัยค่ะต่อ green card เป็น10 ปีนะคะแล้วก็จะสอบ citizen นะคะต่อไปซึ่งหนิงก็บอกว่าเออดีแล้วล่ะค่ะทำให้มันเรียบร้อยเวลาเราย้ายไปอยู่ที่เมืองไทยนะคะเราต้องมานั่งแบบ เอ้ยโน่นนี่นั่นคือทำให้เป็น citizen ให้เรียบร้อยมีอะไรก็จะได้แบบว่าไม่ยากเนาะก็ตามนั้นนี่คือเรื่องของคุณพี่เขาจะถามว่าเป็นเรื่องดีนี่ก็ว่าเป็นเรื่องดีนะคะในการที่วางแผนไว้ซึ่งกันและกันทำอะไรไว้ให้มันเรียบร้อยเนาะไม่ว่าคุณพี่บอกว่าเรื่องทุกสิ่งทุกอย่างคุณน้องหนิงสามีพี่เนี่ย สามีคุณพี่เขาเตรียมตัวอะไรหมดเลยว่าเอ้ยเขาจะต้องให้ตังคุณพี่ยังไงนะคะแยกสรรปันส่วนจาก คุณพี่กับลูกเขายังไงนะนี่ถือว่าโอเคนะเขาทำไว้ดีนะคะไม่ว่าจะทำพินัยกรรมไว้ให้นะคะไม่ว่าจะเป็นโอนเงินในส่วนของที่คุณพี่ต้องได้นะคะมาแบบสบายใจนะคะก็ทำเป็นบัญชีคู่ไว้นะคะที่เมืองไทยย้ายโอนเงินมาที่ไว้ใส่บัญชีคู่ด้วยกันไว้ที่เมืองไทยนะคะซึ่งหนิงมองว่ามันก็เป็นสิ่งดีนะคะเป็นเรื่องดีที่หลายๆหลายๆคนทำไว้ในอนาคตเพื่อวางแผนไว้มาใช้ชีวิตร่วมกันมันก็เป็นสิ่งที่ดีเนาะซึ่งเรื่องนี้เป็นเรื่องที่ดีจริงๆค่ะและหนิงก็เห็นว่าอยากจะบอกทุกคนว่าคนที่เขา support ก็มีนะคะคนที่เขาไม่ support ก็มีมันก็แล้วแต่คนฝรั่งมันก็ไม่ได้หมายความว่าจะดีไปทั้งหมดหรอกหรือว่าจะเลวไปทั้งหมดเลวไปทั้งหมดนะคะแต่ถ้าเหมือนคนไทยนั่นแหละค่ะคนไทยก็ไม่ใช่ว่าจะดีทั้งหมดก็ไม่ใช่ว่าจะเลวทั้งหมดดูเป็นคนๆไปนะคะบางทีเราอาจจะว่าอู้แล้วคนบอกว่าโอ้คนนั้นมันไม่ดีฝรั่งไม่ดีโน่นนี่นั่นมันมีแต่คนหลอกคนลวงมีแต่คนแบบไม่ support เฮ้ยมองถึงคนที่เขา support บ้างก็ได้นะ คนที่เขา support ก็มีนะคะก็มีแล้วก็ คนที่เขาพร้อมที่จะดูแลเราก็มีค่ะ อยู่ที่ว่าคุณเลือกใครคุณเจอใครมากกว่านะคะ วันนี้ก็อยากจะฝากทุกคนว่ากดไลค์กด subscribe กดติดตามให้หนิงด้วยนะคะ อยากจะให้หนิงเป็นโค้ชนะคะ หรือว่าอยากจะเรียนภาษาทักหนิงมาได้ที่ ID Line 2515 NING สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ